สวัสดีครับช่างแอด
ครับผมสวัสดีครับ
อุ๊ยผมมาดูภาพกลับหัวของยี่ห้ออะไรครับนี่
ซัมซุงครับผม
ซัมซุงภาพกลับหัวเนาะ
ครับ
ฉะนั้นวิธีแก้ตัวนี้วันนี้ช่างแอดจะแนะนำอะไรครับ
OD Remote
เอาป้า ดูกล่องดีช่างแอด
ยอดครับดีไซน์
สุดยอดไหมสวยไหม
ครับ ข้างหลังก็มี
ด้านหลังก็มี
ครับผม
ราคา
850ค่าจะส่ง 50 บาท
ถ้าอยาก ได้ถูกมาซื้อที่ PS เลย
ครับผม
ลดให้50 บาท
ครับ
<laughs> กล่องสวยนะ
สวยสวยครับใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ international จริงๆ
ครับผม
เอาย้อนมาดูตัวมันดิน่ารักคิกขุไหม
ครับผม
หยุดยอดเลยนะครับมี serial number ไหมเนี่ย
มี serial number ครับ อยู่ด้านหลัง
ครับผมโอ้อยู่ด้านหลังเลยนี่
อันนี้ นี่
นะครับนะตัวนี้เขาบอกว่ารับประกัน6 เดือนด้วยซ้ำ
ครับผม
วันนี้จะมาแก้เจ้าซัมซุงเลยอ่ะ
ครับผม
เอาอย่างนั้นเลยนะช่างแอดนะพาให้เพื่อนสมาชิกได้รู้จักเนาะ
กลับหัว ครับ ครับ
เอาเริ่มต้นซอฟต์แวร์นิดนึงนะครับยังไงดีเสียบสายเหมือนเดิมเนาะ
ผมเปิด เสียบสายเหมือนเดิม
เสียบสาย USB ที่เขาแถมมาให้
ตัวนี้ก็ เสียบเข้าเครื่องเลย
นะครับเสียบเข้าเครื่องไปเลยนะครับตัวนี้เขาก็แถมมาให้ในเครื่องแล้วนะครับนะ
ครับ ครับผม
เอาละเปิดโปรแกรมซะบึ๊บขึ้นมา
เปิดโปรแกรม
PS
PS
1 2 3 4
234
เหมือนเดิม
ครับผม
ครับเข้าไปเลือกคอมตามที่เราชอบเนาะเอาไปที่คอม5ก่อนเลยนี่นะซัมซุงรออยู่
ครับ ต่อ
ฉะนั้นเราเชื่อมต่อเนาะ
เชื่อมต่อแล้วครับ
กดเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปมา
เลือกฟังก์ชันใช้งานรีโมท
ใช้งานรีโมทนะโอเค
มาเลือกยี่ห้อ
เรียกยี่ห้อเอาอะไรดี
ครับผม ซัมซุง
ซัมซุงของเราไปซะ
แล้วก็มาคลิกเปิดใช้งานรีโมท
เปิดใช้งานเลยเปิดใช้งาน
ครับผมก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา
ครับเข้าไปให้โอ้ เอ๊ะหน้าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวนี้เลยนะเนี่ยช่างแอด
เหมือนกันเดะเลยครับ
เหมือนกันเดะนะ
<laughs> ครับผม
ฉะนั้นตัวนี้ก็ถูกบรรจุตัวนี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ซื้อ OD ตัวเดียวได้คุ้มค่าเลยเนาะ
ครับผม
ฉะนั้นก็เป็น remote service อีกตัวหนึ่ง
ครับ
for เขาเรียกว่า service เลยตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้
ครับ
I อยู่นี่เนาะ
ครับผม
I
Info
info info ก็คือตัวนี้นะ
ครับผมครับผม
I info นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น factory factory ก็คือตัวนี้
Factory ครับผม
นะครับนะได้เลยเอาละช่างแอดตอนนี้ภาพอาการกลับหัวนี่เกิดจากเปลี่ยนเมนบอร์ดนะ
ครับผม
บางทีเอารุ่น40 นิ้วไปใส่50 นิ้วก็จะเกิดอาการแบบนี้แหละเอาวิธีทำยังไงครับช่างแอด
ครับ ครับ
เริ่มต้นเอาไอ้เจ้า OD นี่ไปอยู่ในตำแหน่งพิกัดเนาะ
ครับผม
นะครับนะไอ้นี่ตัวรับรีโมทใช่ไหมช่างแอดโอเคนะครับเริ่มต้นนะครับเราจะกดอะไรก่อนนะ
ครับผม
Info ให้ภาพขึ้นก่อนแล้วก็กดอะไรนะ
Info Factory
Factory ผมจะพามาดูตรงนี้นะครับนะกดที่รีโมทเลย
ผมกดก่อนนะครับ Info
Info
Factory
Factory ให้ Info มันขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันตรงๆกันก่อนนิดนึงนะครับนะกด
Info
Info
Info Factory Info
ครับ Info Factory นะครับนะ
ยังไม่ขึ้น ต้องกดตัวนี้ออกก่อนหรือเปล่าครับ
ครับต้องกดตัวนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันเห็นภาพกลับหัวเมนูกดออกนิดนึง นะครับเมนูกดออกนิดนึงนะครับนะกด exit ออกไป นะครับนะให้ select ออกไปก่อน นะครับปั๊บปั๊บปั๊บเลือกออกไปก่อน นะครับ คุณ stop เนาะ โอเคเนาะ
ครับ
อ่ะ ออกไปแล้วช่างแอด นะครับอ่ะมันมาเยอะเหลือเกิน นะครับนะโอเคอ่ะนะครับนะมาแล้วมาแล้ว
โอเค
นะครับ เอาเลยช่างแอด
Info
Info Factory ปุ๊บ
Factory Info
ปรับขึ้นมาโอ้มันจะเป็นเขียวๆเนาะ นะครับมันผิด type ตัวนี้จอกี่นิ้วนะช่างแอด
40 นิ้วครับผม
40 นิ้วแต่ตอนนี้ไม่รู้อะไร
ครับ
เข้าไปที่ option ไหมเข้าไปที่ option ก่อนไหม
เดี๋ยวนะ ต้องไปเลือก
ไป service ไหม service ไหม
จอก่อนนะครับ
เลือกจอ
ไปที่
นะครับเลื่อนมาอันนี้กดเลื่อนกด
Service
up กด down เนาะ
กด up กด down
กด up กด down นะครับนะ
Enter เลย
ครับผม enter มาเอาละ
ภาพ
นี่ครับ panel มี panel โอ้อ่านกลับหัวเลยนะเนี่ย
Panel เดี๋ยวนะ
เลือก panel type อยู่ตรงไหนเนาะนี่ มีไหมอันนี้
นี่
time อันนี้ time นะครับนะอันนี้ pattern นะครับนะ
เดี๋ยวผมมา
ค่อยๆมานิดนึงนี่ นะครับนะกด
อันนี้ก่อนแล้วกัน
ครับ อันนี้ time อันนี้
Panel Time
time ครับนะครับนะอันนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
setting ขอโทษครับมันต้องออกจากเมนูนี้ก่อน นะครับมาออกมานี่เนี่ยเข้ามาที่ option ครับ เข้ามาที่ option อยู่ใน option นี่ครับมาที่
Option
type
ไท
มาที่ type ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
type ตัวนี้เนี่ยมันเป็น22นิ้วอยู่
ครับผม
นะครับมันเป็น22นิ้ว
ครับ
นะครับนะช่าง add enter เลยนะ
Enter เลยครับมา
enter ปั๊บเข้าไปปั๊บเลือก type ตอนนี้มัน22นิ้ว
ครับผม
เอาเปลี่ยนเลย
ผมจะเปลี่ยน
นะครับนะขึ้นขึ้นลงลงเลยเลือกกันใน32 40 ยังไม่ตรงของเรา40เท่าไหร่
40 ยังไม่ตรง เรา40นะครับ
40 LE ไหม นี่มัน22ไปเรื่อยๆเอาสัก40ไว้ก่อนไหม
เอาอันนี้นะครับ
เอานี่มัน22อยู่
เอา40
เอา40นะครับนะ40นะครับนะพอได้เสร็จปุ๊บก็
แล้วก็
enter ก่อน
Enter เมนูกับ
นะครับนะ เมนูนะครับกดเมนูแล้วก็เมนูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เมนูอีกครั้งหนึ่งครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วมาที่
ครับ
option แล้วก็
Factory Reset
factory reset นี่นะครับมาตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่ให้มาตรงนี้เพื่อที่จะให้มันจำเนาะ
ครับผม ครับ
ต่อจากนั้นเราก็กดอะไรครับ
Enter เลยนะครับ
enter ที่ซอฟต์แวร์ของเราเลย
ครับ
อ่ะปึ๊บ นะครับนะ factory reset ปึ๊บนี่นะครับนะ
อันนี้ดับ
อันนี้ดับนะครับ
กด power
เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันดับเครื่องมันดับ
ครับผม
นะครับเราจะต้องกดอะไรครับ
power ครับผม
power นะครับให้เครื่องมันติด ปั๊บนี่เห็นไหมครับใช้ OD remote นะสั่งแล้วอ้าวซัมซุงมาแล้ว
ไม่กลับนะครับ
ไม่กลับแล้วถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะ ของมันดีจริง นะครับนะ มันดีจริงๆโอ้โหนะครับก็ว่ากันไปนะ
ใส่เจ๋วเลยเลือกภาษา
ครับก็ว่ากันไปเนาะจะเลือกอะไรก็ว่ากันไปโอเคเลยช่างแอด
ครับผม ครับผม
เรื่องราวตัวนี้ต้องค้นคว้ากันต่อไปเนาะ
ต้องครับ
นะครับนะต้องขอขอบคุณช่างแอดมากครับผมขอบคุณมากครับแหมมันยอดเยี่ยมจริงๆเลยเจ้า
ครับ
OD เนี่ย